ขอเสียงปรบมือกับซินแสเป็นหนึ่งค่ะ เอ๊ พูดเลยอาจารย์นี่เดี๋ยวขอเมาส์ก่อนไม่ได้เดี๋ยวพ่อนางจะต้องด่าฉัน
ด่าแน่นอนกี่โมงนะ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมาก
รายการอื่นก็ให้ฉันไม่บ่ายโมงบ่ายสองนี่เที่ยงคืนนะ
น่ารักไงอาจารย์เราเป็นดึง
สินแสนะไม่ใช่นักร้อง
เชิญอาจารย์เชิญขึ้นข้างบนก่อนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ช่วยหน่อยค่ะ
สวัสดีอาจารย์
ช่วย
เนื่องจากเป็นอดีตของก้องไงในสมัยที่อ้วน
อยู่เมา อ่ะหนูเป็นมากกว่าอาจารย์อีกตอนนั้นนะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณมาก
ให้กองเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอให้กองมีสามีในเร็ววัน อาจารย์ก็พยายามจะดูแลให้กองหาเบอร์กองให้ได้สามีนะคะได้มาแต่ละคนร้องไห้ทุกครั้งค่ะกอง
แล้วนี่เดี๋ยวผมพูดก่อน อาจารย์เป็นคนแรกที่พอเราร้องไห้เรื่องอย่างนี้นะอาจารย์ มาหาเลยเป็นอะไรอ่ะเธอเป็นอะไรกูไม่เป็นไรกินกินกิน ทุเรียน ซีฟู้ดมานะเธอกินนะเธอกินกินพอเราลองเรากิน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 สรุปให้ฉันเป็นเหมือนแกให้อ้วนเหมือนเดิม
อาจารย์เปรตเหมือนกัน
เอาคนตายเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณครับเก่งเก่ง
คนใต้ค่ะสังเกตไหมคะกองเนี่ยเป็นสปีชีส์นี้อาจารย์เลยต้องเป็นกระเทยเหมือนกัน นะคะมันไม่พบใครนอกจากนี้ค่ะ
ใช่
นะคะ
ครับขอบคุณค่ะ
ก็อย่างที่บอกคือเจอกองมาเนี่ยคือประทับใจในความเป็นเขาเขาเป็นคนดีทุกคนมาที่พูดเขาดีหมดนะมันดีมากอ่ะ ดีจนได้กู4 ทุ่มกว่า มันน่ารักมันเป็นทุกครั้งทุกครั้งที่มันมีปัญหามันจะนึกถึงฉัน
จริง
ไม่ว่าผัวจะเป็นยังไง ฉันจะทำนายมันก่อนหน้านี้อีกของระวังนะเดี๋ยวนู่นนี่นั่นแม่นแล้วแม่นแล้วมึงมาเลยร้องไห้นะแต่ฉันกำลังกินอ่ะกองกินก่อนอย่าเพิ่งร้องกินกิน อาจารย์หนูเสียใจมึงกินก่อนเนี่ยหายากพอมันกินหยับหยับหยับยิ้มได้ยังอุ้ยหายแล้วอาจารย์
ไม่หายแล้ว
เห็นไหมคะ
ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ก็ มีงานคิวเยอะเหมือนกัน
หาพูดเลยว่าอาจารย์คิวแน่นจริงๆครับผมบอกว่าอาจารย์มาอาจารย์บอก ใครอ่ะวันเกิดเธอเหรอฉันดูคิวกันนะ ยาวถึงปีหน้าท่านคะนิตยสารเปรียวท่านไปดูเลยค่ะตอนนี้อาจารย์ลงนิตยสารเป็นเล่มแรกนะคะในปัดนี้มกราเปิดเริ่มมาแล้วใครยังไม่มีไปหาซื้อเลยแล้วท่านจะรู้ว่าอาจารย์มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ
ดิฉันเขียนในเปรียวค่ะ
ค่ะนั่นแหละ
ไม่ใช่เล่มแรกว่าหายไปเลยนะเขียนในเปรียวค่ะ
ยังเขียนต่อเนี่ย
โอเคนะคะก็เลยตัดสินใจที่มาในวันนี้แล้วที่สำคัญค่ะ อะไรเกี่ยวกับบุญเนี่ยอาจารย์มาเต็มที่ นะคะแล้วก็เตรียมในส่วนของ ซิมซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่า อาจารย์ไม่ได้ดีเดย์อะไรนะในเรื่องของซิมนะครับไม่ได้เป็นคนที่เก่งประสบความสำเร็จอะไรแต่เรื่องซิมเองเนี่ยวันนี้เนี่ยฉายาคือซิมไม่สวยแต่รวยมากนะคะซึ่งในวงการบันเทิงก็ถ้าดูในจาก
แต่รวยมาก
IG ก็หลายคนใช้พี่ม้าที่น่ารักของอาจารย์ก็ใช้
ใช่
นะคะทุกคนดีขึ้นนะคะแต่วันนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยคือก้องขอว่าขอให้จัดพิเศษเราก็เลยบอกซิมสวยบ้างนะไม่ได้สวย 100% แต่รวยแน่นอน นะคะถ้าไม่รวยฉันซื้อคืน
พูด
40 บาท
เปรต
เปรตเมือง
ฉันลืมตัวแล้วไงเวลาพูดอะไรอย่างนี้ไม่ได้อะไรนะครับแต่มันเป็นแบบคำที่มันคนใต้ไปด้วยกันไม่ได้ด่าว่าเปรตอะไรอย่างนี้นะแต่แบบ
สุดท้ายก็ต้องนรกเหมือนกันแหละครับเพราะมันเป็นครูบาอาจารย์มันนะคะ
กลัวอาจารย์ค่ะโอเค
โอเคก็วันนี้ก็เลยเตรียมมาทั้งหมด4ซิมด้วยกัน
เป็นซิม
นะคะ
จะเป็นผู้โชคดี
คราวนี้ใน4ซิมเนี่ยคือด้วยตัวเองต้องบอกนี้ไม่เคยนำซิมตัวเองมาประมูลเพราะไม่เคยคิดว่าซิมตัวเองมีมูลค่าแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคนรอซิมกันทั่วประเทศ เพราะว่า4 เดือนคือยังค้างส่งค่ะเพราะทำไม่ทันจริงๆมัวแต่คันอยู่ค่ะ <laughs> นะคะคราวนี้คุณก้องจะกำหนดกติกายังไงคะ
เอาเป็นว่า เริ่มซิมจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ซิมอาจารย์จะอยู่ที่4
แบบนี้นะคะสัมภากรอยู่ไหมคะ
ไง <laughs> ไม่มี
แบบนี้ค่ะอาจารย์มีเจตนาคือแบบนี้คือเราตั้งราคาซิมราคาเดียวอยู่ที่456
ครับ
บาทต้องเรียนให้ทราบต่อให้ไฮโซขึ้นฟ้าหรือยังไงก็ตาม450
สี่
บาทมี456 บาทมีราคาเดียวนะคะและไม่มีแพงไปกว่านี้นะคะแล้วก็ทำกับ10
ครับ
ปีละดังนั้นคุณก้องจะทำยังไงอาจารย์หาให้4ซิมค่ะ
4ซิมครับ456เบอร์แรกครับขอเลยครับ โอ้โหเอาของมาเลือกหนึ่งเบอร์
แบบนี้
อาจารย์ต้องพูด
เดี๋ยวซิม แบบนี้ด้วยซิมเองเนี่ยอาจารย์เตรียมมา ในปึกหนึ่งอะฮะ
ค่ะ
ใครที่เป็นผู้โชคดีอาจารย์ก็จะนำชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ยเพื่อเลือกซิมให้ดังนั้นเนี่ยด้วยซิมเองคือเรานำมาในเรื่องของความร่ำรวยแต่คนจะเหมาะกับซิมใดนั้นต้องดูจากวันเดือนปีเกิด แต่เราจะใช้วิธีการไหนคะคุณก้อง
ทำเรือ
ทำเรือ
จะเป็นแม่ค้ามาก่อนจะรู้
เผื่อค่ายตัวอย่างเดียวอย่างนี้ได้ไม่เป็น
เริ่มต้นที่1 บาทไหม
ไม่แล
เหรอ
57 บาท
ไอ้โอ้
ทำไมต้อง57อ่ะ
57 57มา57ใครมากกว่านี้ไหมคะ577ไหม575หรืออย่างไร เอานั่นอย่ามาเงียบตา
เอา
เร็ว
อาจารย์เท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือเงินเพื่อทำบุญเหรอ
เงินเพื่อที่ทำบุญเลยเพราะอาจารย์จะให้เอาเงิน
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ค่ะ
ทำบุญ ไม่เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์เอามาร่วมให้ทำบุญ
โอเค โอเค
เออ
555
500 500มาแล้ว
500
อ๋อตายเลิก
เลิก
ค่ะ
1,000
1,000
1,000มาแล้ว 100 100ดูเพชรจากมือนะคะดูเพชรจากมือ
ไอ้
ดูท่ายืน
มึงไง
อ๋อ 1,000แล้วครับ 1,500ครับเอา 1,500
ยกมือนะคะยกมือค่ะ
1,500
1,700 ค่ะ
1,700 อ้าว 1,700 ไม่โห
แม่เฮ้ย
1,700แล้วมึง
กูโดนด่าแน่
มีใคร
1,700 มีอีกไหมครับ
ให้เยอะกว่า 1,700 ไหมคะ
มันมี4ซิมมันมี4ซิม
แล้วนี่คำถามแล้วเราจะรู้ได้ไงมันเหมาะกับ
1,700
แบบนี้ค่ะหลังจากที่ได้ผู้โชคดีแล้วเนี่ยอาจารย์จะเอาชื่อนามสกุลปีวันเดือน
เรา
ไปเลือกให้อีกทีหนึ่ง
ปีเกิดมาคำนวณเลือกให้
เลือกให้
I see
คือมาโหวตมาเลย4คนเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์คำนวณให้แล้วก็ผ่านเข้าไปเลยมึงไม่รวยให้มาตอบ
เออ
ตบมึงไง ตาเปรต
อะไรวะเอา 1,500แล้วนะครับหนึ่งมี4คนนะตอนนี้
นี่
1,700แล้วคุณพี่
1,700 แล้ว 1,700
1,700
นับเลยดีกว่าไหม
นับเลยไหม
2,000เพื่อ2,000
2,000ตี 2,000กันตีเอาไว้2,000ใครจะเกทับไหมต้องเป็นเกเท่านั้น
เออ
เอาไม่ได้เหรอ
2,000นับครั้งที่หนึ่ง
ไปทางนู้นค่ะทางนู้น
ไม่ทัน
อะไรครับ
2,500
2,500
2,500โอ้
พี่กองหนูประมูลได้ปะ
ย ได้
ได้
3,000ค่ะ
เอ้ย รีบเอา3,000 บาท
ครั้งที่หนึ่งค่ะเร็ว
เร็ว
3,200ค่ะ 3,300ข้อค่ะ
ยังไงมีไหม
มีอีกไหมคะ
3,000มีไหมครับ
เห็นไหมหนูชนะหนูได้4 เบอร์คนเดียวแล้วค่ะ